สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำสลัดกัน วันนี้ มีพวก ถ้วย แล้วก็ จาน แล้วอันนี้ก็พวกเหมือนมันเป็นแก้ว อันนี้ก็ช้อน อันนี้ก็เป็นพวกที่พริกสลัด และอันนี้ก็เป็นพวกผัก เราก็แค่ ตักน้ำ2ช้อนลงไป ใน ถ้วย แล้วเราก็ เอาส่วนผสมอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบขึ้นมา เด็ดลงไปเยอะๆเลย มีประโยชน์ ต้องทำให้พอดีกับที่เราจะกินด้วย เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่หมด ช่วงนี้มีโควิดเราก็เลยต้องดูแลตัวเองให้ดี เราจะใส่พวกผักอันใหญ่ไปแล้ว นี่ น่ากิน เราก็จะเท พวก ผักที่มีประโยชน์มากเลย บางอันมันก็จะเป็นพวกแครอท ที่เราชอบกินมาก พอเสร็จแล้วเราก็ อันนี้เลย ใบ กะเพรา แล้วเราก็ต้องคนให้มันเข้ากันด้วย แล้วพอ เสร็จแล้ว เราอันนี้เราเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ มาอันนี้ต่อทำน้ำของมัน น้ำของมันเราก็จะเทให้เยอะๆเลย นี่ น้ำหก ต้องใช้ผ้าเช็ด
ลา
โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้มาเลย ผักใส่ลงไปได้เลย เยอะๆ นิดหน่อย นี่ เยอะมากเลย มีประโยชน์ มีแต่ผักที่เราชอบทั้งนั้นที่เราใส่ลงไปนะ กินให้พอดี โอ้แล้วเราก็จะไม่ลืมตกแต่งมันด้วย เสร็จแล้วเราก็เทน้ำลงไปอีกหยดหนึ่ง แล้วพอผักเรา อันนี้แล้วแห้งลงนิดหน่อยแล้วเราก็เติมไปเพิ่มเลย ทำเหมือนเค้ก แล้วตกแต่งมันเพิ่ม โอเค แล้วก็ตักไปอีกนิดหน่อย แล้วเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ตากล้องชิมหน่อย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอ้ย อะไรติดเนี่ย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่มาดูนะคะ ติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อันนาค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย <laughs>